สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิรัชยาผามบนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มายืนรอรถเมล์คือทุกคนปัญหาใหญ่ของชาวเมืองหลวงอ่ะคือรถก็ติด คือแบบ ค่าครองชีพก็สูงสูง แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ปัญหาที่ทุกคนต้องพบเจออย่างแน่นอนค่ะ ก็คือปัญหารถเมล์ค่ะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนแรกกันเลยค่ะ ไปเลย
อยู่ตรงไหนใครๆก็ยิ้ม
เคยครับ
ก็บ่อยค่ะ
เคยค่ะ
ใช่ค่ะ
เคย
เคยค่ะ
บ่อยลูก
ไม่มีครับ
จะขึ้นเวลาช่วงเป็นช่วงเย็นนะคะหลังเลิกเรียนก็จะขึ้นรถเมล์กลับบ้าน
มีแอปรถเมล์ไหม
มีเป็น ของแอปที่เป็นไทยไอ อะไรนะของไทยสมายบัสอะค่ะ TSB Go
มีค่ะ
มีแอปรถเมล์ค่ะ ปกติก็ใช้ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ตอนเย็นบ้างบางครั้ง
ของเราก็จะเป็นช่วงเช้าค่ะ ตอนไปทำงานแล้วก็ช่วงเย็น ก็เช้าประมาณ9โมงตอนเย็นก็ประมาณช่วงทุ่มหนึ่งเป็นต้นไปค่ะ
ก็ไปทำงานกันค่ะ ตอน8โมงเช้าแล้วก็ตอนกลับประมาณ6โมงครึ่ง
มีแอปรถเมล์ไหมคะ
มี
มี
ก็แล้วแต่บางทีถ้าออกไปธุระข้างนอกอะไรลูก ไม่แน่นอนจ้ะ
เคยครับ แบบคนเยอะเกินครับบนรถครับ ต้องยืนอะไรประมาณนี้ครับ
ไม่เคยค่ะ
มีรถเมล์เสียแล้วก็ให้ต่อ ไปอีกรอสายไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ส่วนมากก็จะเป็นแบบ รถเมล์มาช้าแล้วก็คนเยอะเกินจนต้องยืนเบียดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในแอปเหรอคะใช่ค่ะ ก็คือใน map อะขึ้นรถแต่ว่าจริง ๆ แล้วคือรถไม่มี
เหมือนรถล่องหนก็คือแบบว่าใน map คือรถมาแล้ว แต่ว่าต่อหน้าเราคือไม่มีรถ เหมือนว่ามัน delay อะไรก็ไม่รู้
ก็รอนานลูก รอนาน
ยังไงครับอยากให้แบบมีรถเมล์แบบ มาไวขึ้นเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ
แก้ไขเหมือนเวลาค่ะเหมือนดูในแอปแล้วเหมือนแบบพอรถจะมาแล้วเหมือนแบบมาไม่ตรงเวลาบ้าง ก็เลยทำให้เรา late ต่อการไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้ เก็บเงินแบบว่าสแกนจ่ายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอดีบางครั้งก็ไม่ได้พกเงินสด
ก็คืออยากให้มีเลนรถเมล์เพราะว่าแบบบางทีรถมันติดแล้วมันช้ามาก
ก็เนี่ยลูกรอนานเดี๋ยวนี้ <laughs> ไปไหนทีก็ต้องเผื่อเวลาใช่
อ่าอยากให้มีหลายๆที่เยอะกว่านี้ครับ
ขนส่งรถเมล์อาจจะมีป้ายบอกทางที่ชัดเจนมากขึ้นน่ะค่ะแล้วก็เหมือน อยากให้เหมือนมีเจ้าหน้าที่คอยบอกคอยเหมือนว่าสายนี้ไปสายนี้เพราะเราก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกัน
ก็นี่แหละค่ะคือมีสแกนจ่ายบ้างแล้วก็ มีรอบเยอะๆกว่านี้อะค่ะเพราะว่ามันเบียดกันเกินไปอะค่ะ
มีคุณภาพที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย โอเค
ก็อยากให้ดีขึ้นในทางที่แบบว่ามาแบบตรงเวลามากขึ้นแล้วก็ มีเที่ยวที่แบบว่า ในช่วงเวลาเร่งรีบมากขึ้นค่ะ
ก็ดีพัฒนาดีกว่านี้อะลูก
เห็นไหมล่ะคะทุกคนปัญหาใกล้ตัวของเราชาวเมืองหลวง ไม่ใช่แค่เพียงว่าเราต้องปรับเปลี่ยนตามยุคสมัย แต่ว่าต้องมีหน่วยงานรัฐยื่นมือเข้ามาช่วยเราด้วย ถึงจะได้รับการพัฒนาอย่างดีขึ้นไปอีกค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันวิรัชยาผามบนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ยิ้มมุมปากยิ้มน้อยหรือยิ้มในใจ เพราะอยู่เมืองยิ้มยิ้มนะ ยิ้มนิดอีกนิดสายามสายาม อยู่ตรงไหนใครๆก็ยิ้มสายามสายาม ร้อนหรือหนาวทั้งใจก็อิ่มสายามสายาม อบอุ่นใจเจอใครก็ยิ้มสายามสายาม ความสุขไม่เคยไป